เอาส่วนเรื่องนี้กรณีที่ก่อนหน้านี้มียูทูบเบอร์เขาไปถ่ายทำนะที่ไร่เชิญตะวันของท่านวอแล้วก็เอาไปเผยแพร่บอกว่าเนี่ยกลายเป็นวัดร้างไปแล้ว นะ เจ้าของนี่เขาก็ไม่อยู่ในตอนนั้นไปญี่ปุ่นนะเนาะนะครับ นะแอบ เข้าไปถ่ายนะตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้น นะครับ นะซึ่งก็แทบจะไม่มีคน คราวนี้ท่านวอท่านก็กลับมานะ แล้วก็ชี้แจงบอกว่ามันเป็นช่วง low season นะครับ คนก็ไม่ค่อยมาในประกอบกับช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเชียงรายก็มีปัญหานักท่องเที่ยวอะไรพวกนี้เขาก็ไม่ค่อยมานะครับนะน้ำป่าถล่มบ้าง นะแม่น้ำกกมีสารหนูไหลมาจากพม่ามั่งอะไรพวกเนี้ย นะแล้วก็เป็นช่วงที่ low season นักท่องเที่ยวเขาไม่ค่อยมาเที่ยวนะครับซึ่งปกติเนี่ยไม่ได้ร้างมีการปฏิบัติ อะไรมีกิจกรรมอยู่ตลอดนะครับแล้วก็บอกว่าลูกศิษย์ลูกหาที่รู้นี่ก็ไม่พอใจนะก็เตรียมที่จะดำเนินการทางกฎหมาย วันนี้ยูทูบเบอร์คนนี้ก็เข้าไปกราบขอขมาท่านผู้ฟังครับนะ คือเขาแอบเข้าไปถ่ายตอนหลังเวลาทำการด้วยนะครับ นะจะโดนข้อหาบุกรุกเอานะเนี่ยนะครับ นี่ก็กรณีที่พระเมธีวชิโรดมหรือว่าววชิระเมธีครับผู้อำนวยการศูนย์วิปัสสนาสากลไร่เชิญตะวันเปิดเผยบอกว่า มียูทูบเบอร์รายหนึ่งเข้ามาถ่ายทำภายในไร่เชิญตะวันโดยไม่ได้รับอนุญาต หลังจากนั้นก็เอาไปเผยแพร่ทางโซเชียลจนทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าเป็นวัดร้างไร้ผู้คน จนทำให้ลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นนักกฎหมายไม่พอใจ กำลังดำเนินการฟ้องร้องตามกฎหมายกับยูทูบเบอร์รายดังกล่าว ล่าสุดวานนี้เนี่ยนะเพจ Facebook นะของท่านวอ ก็มีการไลฟ์สดภาพบรรยากาศพิธีขอขมานะครับต่อท่านววชิระเมธีคณะสงฆ์และศูนย์วิปัสสนาสากลไร่เชิญตะวัน พร้อมกับข้อความระบุว่าพิธีขอขมาต่อท่านววชิระเมธีนะโดยยูทูบเบอร์ผู้บุกรุกเข้ามาถ่ายทำในวัดโดยไม่ได้รับอนุญาตจนก่อให้เกิดความเข้าใจผิดในหมู่ประชาชน นะเราจะทำอะไรก็ดูดีๆตรวจสอบดีๆนะครับ นะโดยเฉพาะทำอะไรให้เขามี อะไรล่ะมีผลกระทบตามมาในทางที่เสียหายถ้ามันไม่จริงมันก็จะแย่นะครับ แต่บางทีถ้ามันจริงเนี่ยนะ แล้วมันไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสาธารณะเนี่ยนะก็ผิดเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่า นะก็พูดเรื่องจริงเนี่ย นะครับจริงแล้วมาเผยแพร่แล้วมันไม่ได้สาธารณชนไม่ได้ประโยชน์ อันนี้ก็ผิดด้วยและที่สำคัญนี่นะครับถือว่าบุกรุกเลยนะเนี่ย วันนั้นจะทำอะไรอย่าไปหวังแค่ยอดไลค์นะคอมเมนต์หรือว่ายอดแชร์อะไรพวกนี้นะครับนะเพราะว่าถ้ามันเกิดเรื่องอะไรไอ้คนคอมเมนต์ไอ้คนช่วยแชร์ไม่ได้มาช่วยอะไรเลยนะครับนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคดีความตกลงจะเอาเรื่องเอาราวหรือเปล่า <laughs> นะเอาดอกไม้ธูปเทียนมากราบขอขมาแล้วเนี่ยนะครับ เอาส่วนเรื่องนี้นี่ชาวบ้านฮือฮานะครับมีของเล่นเด็กเพียบเลยเอามาทิ้งเป็นกองเลยนะครับ เนี่ยเป็นของใหม่ด้วยนะยังไม่ได้แกะออกจากซองพลาสติกกล่องพลาสติกอะไรเลยนะ ไปดูกันหน่อยครับนี่ก็กรณีที่มีการแชร์ภาพกองของเล่น ที่ถูกเอามาทิ้งเป็นจำนวนมากและพร้อมระบุข้อความบอกว่า มีคนเอาของเล่นมาทิ้งยังใหม่อยู่เลย ของเล่นหลายรายการนะเผื่อใครลูกหลานมาคัดเอาได้บริเวณหลังวัดเมาสุขาหนองรีเมืองชลบุรีครับจนมีคนมาแชร์ต่อเป็นจำนวนมาก ล่าสุดนักข่าวเขาก็เดินทางไปครับหลังวัดแห่งนี้ครับอยู่ที่หมู่ 4 ตำบลหนองซ้ำซากอำเภอบ้านบึงชลบุรี ก็พบพื้นที่เนี่ยเป็นบ่อพักทิ้งขยะครับ เจอชาวบ้านเพียบเลยครับถือกระสอบกันมาคนละลูกสองลูกแล้วก็มาคัดเลือกเอาของเล่นที่มีคนเอามาทิ้งไว้ ก็มีทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่มาเดินเลือกเอาเลยนะครับเป็นของหลากหลายชนิดซึ่งก็เป็นของใหม่ยังไม่ได้แกะออกจากซองพลาสติกเลย จากการสอบถามนายบัณฑิตครับคนขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างก็เปิดเผยบอกว่าตนเองเห็นในโซเชียลมีคนมาโพสต์แล้วก็แชร์ไปเยอะเลยก็เลยขี่รถมาดูจากนั้นก็มาคัดเอาของเล่นที่ยังใช้ได้ เอาไปแจกให้กับเด็กและก็บริจาคให้เด็กที่ยากไร้ต่อไป คนขับรถไถเขาเปิดเผยบอกว่าตัวเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าใครเอามาทิ้งซึ่งพื้นที่ตรงนี้เป็นที่ที่เอาไว้ให้มาทิ้งของสำหรับปรับที่แล้วก็ตนเองเนี่ยกำลังเอารถไถมาปรับที่นะ มาไถทิ้งแต่ว่ามีชาวบ้านมาคัดเลือก นะของเล่นพวกนี้ก็เลยปล่อยให้คัดไปก่อนอันไหนที่เขาไม่เอาแล้วเสียแล้วก็จะไถลงไปในบ่อ ทางด้านนายประกิตครับเป็นชาวบ้านเนี่ยเขาพาลูกมาด้วยครับบอกว่าเห็นมีคนแชร์ในโซเชียลนะก็เลยพาลูกมาเลือกเอาของเล่นที่ใช้ได้ส่วนหนึ่งก็จะเอาไว้ให้ลูกเล่นอีกส่วนหนึ่งก็เอาไปแจกให้กับเด็กในหมู่บ้านซึ่งตัวเองก็เลือกไปทั้งหมด2กระสอบนะเป็นของเล่นที่ใช้ได้ดีเลย ตอนนี้ก็เลย ให้ค่าน้ำมันคนขับ รถไถไป100 บาทก็คุ้มนะกับของเล่นที่ได้มา เอานะของใครก็ไม่รู้นะครับนะเป็นของที่ไม่ได้มาตรฐานแล้วกลัวโดนจับแล้วเอามาทิ้งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับนะก็เดี๋ยวติดตามกันต่อไปก็แล้วกัน สาวห้างไปโกหกตำรวจ บอกว่าโดนปล้น นะ ไปโกหกตำรวจเขาหวังเพื่อจะได้ใบแจ้งความเนี่ยไปหลอกแฟน ไปหลอกผัวฝรั่ง นะครับ หลังจากที่ทำเงินหายไป 30,000 กว่าบาททำหายจริงไหมไม่รู้นะเขาบอกงั้น บอกว่าทำหายกลัวแฟนจะด่าก็เลยต้องไปโกหก ว่าโดนปล้น ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาแจ้งความเท็จ ผัวฝรั่งบอกเลิกด้วยหมดกันไม่เหลืออะไรเลย เรื่องราวข่าวนี้นะครับกรณีที่มีผู้หญิงคนหนึ่ง ชื่อนางสาวรัตนาครับอายุ37ปีเป็นพนักงานฝ่ายขายประจำห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งอยู่ในแถวพัทยาใต้ กำลังขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านพัก แต่ถูกกลุ่มคนร้ายลักษณะคล้ายวัยรุ่นติดยา3คน ขี่มอเตอร์ไซค์2คันตามประกบ แล้วก็เอามีดจี้บังคับนะให้ส่งทรัพย์สินภายในตัว โดยคนร้ายได้เงินสดไป 32,000 บาทแล้วก็แหวนมั่น1วง หลังก่อเหตุคนร้ายพากันหลบหนีไปเหตุเกิดในซอยสยามคันทรีคลับหมู่ 6 ตำบลหนองปลือบางละมุงชลบุรี ซึ่งก็หลังเกิดเหตุตำรวจชุดสืบสวนบางละมุงลงพื้นที่ตรวจสอบหาหลักฐานจากกล้องวงจรปิด เรื่องนี้เนี่ย ความคืบหน้าเรื่องนี้นะครับทางพันตำรวจเอกสราวุธนุชนาถผู้กำกับการโรงพักบางละมุงนะแล้วก็ฝ่ายสืบสวนลงพื้นที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดละแวกดังกล่าว ก็ตรวจแล้วตรวจอีกนะครับ ก็ไม่ปรากฏว่าช่วงเวลาที่เกิดเหตุเนี่ยจะมีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นตามที่เขากล่าวอ้าง มีก็จะเป็นเพียงช่วงเวลาที่ ผู้เสียหายตำรวจและก็นักข่าวมาที่เกิดเหตุเท่านั้นแหละ เขาก็เลยสงสัยอะทีก็เลยเรียกตัวแม่รัตนาเนี่ยมาสอบปากคำอีกครั้งโทรเรียกหลายหลายสายเลยนะครับไม่ติดครับไม่รับสาย โทรติดนั่นแหละแต่ไม่รับสายพอรู้ตัวว่าเป็นเบอร์ของตำรวจแต่สุดท้ายตำรวจสายตรวจเขาก็ไปเชิญตัวมาที่โรงพักได้สำเร็จ ตำรวจสอบนานเป็นชั่วโมงนะครับเล่าให้ฟังใหม่สิ เหตุมันเกิดตอนกี่โมงนะคนร้ายใส่เสื้อสีอะไรมอเตอร์ไซค์สีอะไรนะ เธอก็เล่าให้ฟังเป็นจากๆตำรวจก็เอากล้องวงจรปิดให้ดูเอาภาพให้ดูเอ้าเนี่ยเวลาเนี่ยอีตรงนี้เนี่ยมันไม่เห็นมีใครเลยนะเนี่ย แล้วกล้องตัวอื่นมันก็ไม่ได้จับภาพว่าเธอขี่มอเตอร์ไซค์มาตรงนี้แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ขี้ยาคนไหนตามมาเลยนะเนี่ย ตกลงมันเป็นยังไงในที่สุดแม่รัตนานะครับยอมรับสารภาพครับไปต่อไม่ไหวแล้ว บอกว่าก็กุเรื่องขึ้นมาเองนะตำรวจตบหน้าผากตัวเองผางเลยกูว่าแล้ว ก็ถามว่าทำไมนะทำทำไมทำงี้ทำไมมาหลอกตำรวจทำไม แม่รัตนาก็บอกว่าก็ต้องการไม่ได้อยากจะหลอกตำรวจหรอกแค่จะหลอกแฟนนะมีแฟนเป็นหนุ่มชาวอังกฤษ เพราะว่าหนูเนี่ยไปทำเงินหาย แต่ไม่รู้ว่าจะบอกแฟนยังไงกลัวจะโดนแฟนด่า ก็ตั้งใจว่าแค่จะมาลงบันทึกประจำวันเพื่อจะเอาใบบันทึกประจำวันไปยืนยันกับแฟนนั่นแหละ ก็ไม่คิดนะเนาะว่ามันจะบานปลายจนนักข่าวรู้เรื่อง แล้วก็อาสาพาไปแจ้งความแต่สุดท้ายก็พาไปที่เกิดเหตุแล้วทำข่าวจนกลายเป็นเรื่องคลึกโครมเลย ระหว่างตำรวจกำลังสอบปากคำรัตนาเครียดเลยครับน้ำตาคลอเบ้าเลยนะครับร้องห่มร้องไห้ ยกมือไหว้ตำรวจสำนึกผิดขอโทษค่ะซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้ตัวเธอต้องสูญเสียคนรักเพราะว่าแฟนหนุ่มชาวอังกฤษบอกเลิกทันทีครับ ที่สำคัญนี้เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะครับเคยมีผัวมาแล้วแล้วมีลูกนะแล้วก็